มื้อนี้น้องพี่น้อง
สุดกระจกนั่นเจ้าของซื้อ
เออ
โอ้ยสู่กันน้องกูนี่สนดอก
แม่ดำดงวะนะ
โอ้
เบิ่งเสือเรื่องเสือมากระลงเสือมากระแรงอ่ะกดแชร์ให้ข่อยก่อนพี่น้อง
เอาดอกไม้กันหน่อย ดอกไม้ก็ได้
อ่ะ กดแชร์ให้ข่อยก่อนเด้อสู่ผู้สุคนผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะกราบสวัสดี 6,000 ท่านด้วยนะคะ มื้อนี้คุณแม่น่ารักเด้วันนี้คุณแม่แต่งตัวนะคะ แต่งตัวมาตามคอนเซปต์
แม่ยาผีบา
เอ็นยัง เอ็นข้อจะพลิกดิ
แม่ยาผีบา
เอ็นบ่ คอยนี่ละสีมหาโพธิ์ไกลเดี๋ยวปฏิภาณจะไปเร็ว
หมอปลาหมอปลาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ๆมอป่าอยู่มันมา5,000 คน 6,000 คนสวัสดีคร
เสียงเสียงเอาขึ้นระบัอกเอาเสียงขึ้น
บ ข่อยหัวท่านเศร้าอยู่เสียงดังฟังชัดเสียงดังฟังชัดเสียงดังฟังชัด
ลูกไพ่แม่ยาบ่ค่อยเต็มบันไดเด้อ
เขาว่ากำลังสีนอนซืนเลยข่อยพอนะ ซืนเลยข่อยมือนี่ดำดงดำดงแม่นกน่ารักแม่นกน่ารักเห็นบอแล้วสวยเด้อพี่น้องเขาลากหนาออกแต่ว่าตอนนี้เราสวย ตอนนี้เราสวย จะไหวจะไหวบ่ไหวบ่ยาย
บอกมึงเฮ็ด
บ่ไหวเนาะ
มึงก็พาเพชรไปทั่วเนาะบักเฮียบักห้ามเอ้ยห้ามเอ้ย
ไม่ใช่ ไม่หัวข้อเราอะไรวันนี้
ฮะ
เพื่อ
สู้เพื่อลูก
ไม่ใช่เพื่อลูกแพ้บ่ได
สู้เพื่อ้ลูกแพ้บ่ได้ ให้เฮ็ดไปทั่ว
ยานกนะ
ไม่ ต้องการไหมมากตอนนี้แบบเจ็บคอเจ็บคอ
ป้าก็เฮ็ดไปทั่วไปที่หัวอีกแล้วพอนะให้ปล่อยหัวอีกแล้วพอนะอ่ะพี่น้อง
เอ้ยเข่าเรื่องแล้วไปเลย
อ่ะยานกเบาดู
เอ้ยวันนี้นะคะวันนี้นะคะวันนี้นะคะขอสิมาขายอย่างนี่
อ่ะขยับไป
ขอมาขายอย่างซอยลูกเนี่ย ขายอย่าง
สู้เพื่อลูกไอหัวคออีหยังมือนี่
สู้เพื่อลูกบ่
สู้เพื่อลูกหัวคอหยังของเขาสิมาเฮ็ดหยังมือนี่
มือนี่มาบอกโปรดีๆจ้ะมาอีกแล้ววันก่อนโอ้ยมีโปรดีๆทุกมือเด้อเมื่อวาน
แมน
มือว่านก็มีโปรมือนี้ก็มีโปรมือนี้ก็มีโปรค่ะ
มากระดิ่งเขาอยู่ใส่วะ
มากระดิ่งเด็กญี่ปุ่น
เรามากระดิ่งก่อนเรามากระดิ่งก่อนเราจะเต้นมือนี้
นี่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 โอ้ยตามึงบอกมาน้ำตีหน่วยบางใหญ่มากระดิ่งก็ได้แล้วของหลวงพ่อมากก็ได้บุ
บ่แม่นกระดิ่งนะค่ะนี่ละข้างวัดค่ะคะแนนปันนี้
นะครับ
คะแนนปันนี้ละข้างวัดเด้อค่ะ
มาโปรดีๆโปรดีๆโปรดีๆอันดับแรกต้องพูดสรรพคุณก่อน น้ำหนักค่อยลงเด้อสิบอกให้
จักโลแล้ว
อุ้ยฉัน60เมื่อใดฉันเสียคอยนั้นในกล่องคอยอ้วนตัวจริงก็จ้อยจ้อยจ้อยแห้งจ้อยเลยจ้อยบัง
มันอยู่ในกล่องซื้อๆพี่น้อง
นั้น ในกล่องกับผู้ใหญ่น้ำหนักก็ลงนะ ลงหรือยังลงไหมเธอใส่เอวสิใส่เอว
ดำดง บนโลกยังในหาหกหลอกแต่ละมือ
เอาหลอบเอาเลย
นี่เด้ใช่ เห็นไหมเห็นไหมกระโปรงไม่ท็อปแปดเนี่ยนี่เห็นว่านี่ยายเห็นว่านี่ เอาบอกว่าท็อปแปดเนี่ย เอา เห็นว่านี่กระโปรงข่อยผิวว่าสั่นสิบลงจังไหนเนาะ เออ ผู้ใดมาอย่างเงี้ยเออคุณแม่เก่งนะครับเอาเบา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันมีโปรด้วยจ้ะโปรดีๆโปรดีๆนะคะโปรดีๆเพื่อสุขภาพจ้า
เบาไปเบาไป เออ
เออ
สะพูดอย่างเงี้ย
สรรพคุณสิคะยังนี่ชา
อ่า
เขียวนะคะชาเขียวชาเขียวนาริตาจ้ามือนี่โปรเด้อโปรเพราะหยังข่อยอยู่ออฟฟิศข่อยอยากขายราคาใดก็เรื่องของข่อยแล้ว
เออเรื่องของข่อยมาติ
แต่ว่าเงินมันบ่มาบัญชีข่อยมันไปบัญชีบักผู้ใหญ่บ้านนี่นะข่อยที่ศูนย์เนี่ย
<laughs>
กันนาสิบอกว่าแม่ใส่บัญชีนี้ก็เลยสิไปกระเฮ็ดไปมุเจ้าเพราะหยังยี่โตลูก
เออ
นี่โปรมันนี่ซ้ำได้ฟรีเท่ากับได้ฟรีเลยนะ
เออ สรรพคุณซอยอย่างแน่บอกเข้าไป
สรรพคุณก็คุมหิวกระชับสัดส่วนรีดไขมัน
แล้วก็ยังอีก เออ
ท้องผูกเบาหวาน
อ่า
เบาหวานกินได้ผู้ใดท้องอืดท้องเฟ้ออุ้ยก่อนคืออยากแก่สร้างมาสิ
เออ
คืออยากสร้างบอกคืออยากสร้างบอกสรรพคุณนี่
ให้น้องบุตรกินได้บ่ ให้น้องบุตรกินได้บ่
ให้นมหมดไม่ได้นะคะไม่แนะนำค่ะเด็กไม่แนะนำนะคะเด็กไม่แนะนำให้นมหมดไม่แนะนำ
อ่า ม่านกินได้บ่ม่าน
ไทรอยด์ม่านบ่
ม่าน
กินก็ไม่ได้อันนี้ก็ได้
เออ
กินไม่ได้เพราะมันกูสิรู้กัน
จะม่านหัวขี่จ้ะ
โอ้ย
ทำไมมา จะม่านหัวขี่จ้ายาย
นี่แหละจ้านี่แหละจ้าโปรดีๆนะครับขายรถแต่ว่าเสียเปรียบที่ว่าบ่ใส่บัญชีก่อนถ้าใส่บัญชีก่อนก็สิมันอยู่
มโน เรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
เบา เบาไปเลยปุญญาบาล
ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะน้ำหนักก็ลงเด้ออันนี้ไม่ไงเล่าอันนี้
ขอ 8,000 คนดูด้วยครับตอนนี้เหลือ 7,000 แล้
8,000 เนี่ยสิมาลงหยัง
ว
แค่ไปซื้อหนังปัดเน็ตเด้อสิแม่ไปหาผู้ใดก็ได้เน็ตรุดนี่
7,000 คนแล้วเร็วๆพี่น้อง
โอ้ย8,000นั่นแล้วอยากเห็นตัวเลข8เลข8เลขนำโชค
ขอคนละ1แชร์ด้วยนะคร
ขอ1 แชร์
ับ
10แซ่ก็ได้เด้อ
เออ
10แซ่ก็ได้นะคะ
10แชร์คนละ10แชร์เด้อแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำหนักก็ลงอยู่เด้อมือเจ้าในกล่องข่อยน่ะโตใหญ่อุ้ยไปตลาดเขาตัวทวงอยู่ได้ยายตัวจริงเจ้าคืองามกว่าในกล่องมาสั่น
เออ
ข่อยเห็นเจ้าคนตัวจริงขี้ไล่กว่าในกล่องแม่ยายนกเจ้าคืองามแท้ตัวจริงนานา
เออ เขาก็ย่องไปสลัดจ้า
กูกะลูก
พูดได้สิ
กูกะลูกมึงก็ต้องมากัดกูกูรู้
พูดได้ พูดได้สิ พูดได้สิไปด่าตอนไหน
กูรู้ มึงก็ต้องมาย่ำกูดอก
เอาขายไปโปรแล้ว
เนี่ยโป
วันนี้โปรได้อะไรได้อะไรบ้างวันนี้
เนี่ยเอานี่ โป วันนี้โปก็ได้1แถม 1 290ได้ 2กล่อง
ในราคา ในราคา ในราคา
ในราคาชอ
ในราคา
290
ในราคา
290
ใครสนใจพิมพ์คำว่า
จอ290
พิมพ์เลยนะคะทุกคนใครที่สนใจพิมพ์ขึ้นมาช290เด้อพี่น้องเด้อพิมพ์เข้ามา290แล้วระบบมันจะดูดให้อัตโนมัตินะครับเมื่อนี้มุเจ้าสั่งหนึ่งกล่องแบบนี้ได้ไปอีก1กล่องในราคา290ค่าส่งเหมา 50 บาทถ้าสมมุติใครอยากจะได้2ชุดให้พี่ๆพิมพ์คำว่าช290แล้วเท่ากับจำนวนมาได้เลยเนาะ
พิมพ์เลยพิมพ์เลย อืม แม นมันก็ห้องแห้งเลย
ถือแห้ง คุ้มแห้งพี่น้องโปรนี้
หิว
มีมาเรื่อยๆแต่ไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะยายเนาะ
เอาเต้นให้เพื่อนแม่
สรรพคุณก็คือคุ้มหิวกระชับสัดส่วนนะครับผู้ใดเป็นทองอืดทองเฟ้อรีดไขมงไขมันนี่ซอยได้เบิดเลยคือจะมุ่งแขวงสิ่งนี้อุ้ยกระชับหน้าทองข่อยแห้งเนาะผิวด้วย
โอ้ยนี่ก็ไม่ได้อ้วนเด้
ไม่ได้อ้วนเด้พี่น้อง
ไม่ได้อ้วนเด้อ
แล้วอีกอย่างนะครับสามารถละลายเนี่ยกับน้ำร้อนได้ดีมากๆเลยหรือน้ำอุณหภูมิห้องนะครับนี่คือจากชาเขียวมุ่งข่อยกินแบบนี้กินแล้วแล้วนี่ปูดปาดเลยพี่น้อง กินแล้วปูดปาดเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยพี่น้องแบบนี้เลยเนาะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ใครอยากจะกินแบบเย็นเนาะถ้าผู้ใดอยากกินแบบเย็นก็สามารถใส่น้ำแข็งได้เลยสามารถใส่น้ำแข็งปล่อยให้มันเย็นก่อนสักหน่อย
จะ เอาน้ำแข็งมาคุรัวคุรัวคุรัวโอ้ยมันหอนสีแห้ง
คือจังข่อยมักกินใส่น้ำแข็งอย่างข่อยก็ถ่ายให้มันเย็นก่อนจักหน่อยข่อยก็จะเอาน้ำแข็งมาใส่แมนแต่ว่าคือจังเจ้าบ่
นี่น้ำแข็งบ่ น้ำแข็ง ค่อยไม่กินอ่ะค่อยไม่กินเย็นก็บ่กินเย็นแต่ว่าก็บ่ได้กินร้อนน้ำ
แมน เอาใส่แบบนี้ได้เลยนะครับแบบนี้ได้เลยเนาะสุขุสุคนอย่าลืมเด้อผู้ใด
เพราะว่า
F แล้วนะครับอย่าลืมโอนด้วยนะครับในราคา
ชอ 290 นะคะ290 ใส่รหัสชอบอย่าเขียนติดกันเลยชอ290
290 กินโชว์เลยค่ะแม่ได้เลยครับ
เป่าไรมือเจ้ามันฮ้อน
สมศรีแม่เจไฟหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะหนึ่งกล่องมี10ซองครับหนึ่งกล่องมี10ซองเด้อยายเด้อซุปมือเจ้าดาวดากหนึ่งกล่องมี10ซองแบบนี้เลยเทออกมาแบบนี้นี่เห็นไหมออกมาแบบนี้เป็นซองแบบนี้นะครับชาเขียวน่ารักสดใส
เบิ่งดูเจ้ามันผลิตบ่ทันคิดเบิ่งดู ผลิตไม่ทันนะเนี่ย
เห็นไหม พกพาไปไหนสะดวกมากเลยทุกคนพกพาไปใส่สะดวก แน่นอนซื้ออีกยูซื้ออีกพิมพ์คำว่าช290ได้เลยนะครับช290ได้เลยคันซื้อเมื่อนี้1กล่องได้ไปอีก1กล่องในราคา290ไปเล
ใช่ 90 เหมาส่ง50
ย
บาทนะคะทั่วประเทศจ้า
แมนนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเพื่อนบอกว่า
เก็บปลายทางเก็บปลายทางตัวแทนนะคะทักตัวแทนไปได้เลยจ้าเก็บปลายทางแล้วส่งต่างประเทศ
ใครที่
ทักตัวแทนไปเลย มันห่อนพี่เจ้า
ยายเจ้าสิมากินโซ่เนาะแต่ว่าขอคือว่าเย็นเย็นอยู่
ก็น้ำแข็งอ่ะ
พอต้องมาใส่น้ำแข็งไอ้นี่ ก็ต้องใส่น้ำแข็ง
เป็นดาราแต่ว่ามีลูกน้องนี่พระเจ้าทำเองหมด
เทดำดงกำลังมาแรงแมนเหมือนว่ามี FC ขอดำดงเนี่ยพี่น้อง FC ขอดำดงก็เลยเมื่อนี้จัดดำดงให้แม่ผู้ใหญ่เลยเนาะ FC ขอดำดงแม่นกินง่ายครับชาเขียวกินง่ายเปลี่ยนจากชาเขียวเป็นโกโก้ได้บอทักเพจได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะได้โกโก้ก็คือทักเพจได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าพี่พิมพ์ชอ290วันนี้ชาเขียวก็มันจะดูดให้อัตโนมัติเด้อพี่น้องเด้อสั่งค่ะสั่งค่ะพิมพ์คำว่าชอ290พิมพ์คำว่าช่อ290เจ้าได้1กล่องแบบนี้เอาไปอีก1กล่องเป็น1แถม1ในราคา290เหมาเหมาค่าส่ง50 บาทเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมโอนก่อนอย่าลืมโอนด้วยนะครับหลังจากสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะแม่มาเบิงจ้าอยากจะซื้อสั่งได้เลยครับชอ290พิมพ์ชอ290ได้เลยเนาะ
ให้จบไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราจบเองสวัสดีค่ะดำดงเมน
ดำดงดำดงอ่านใส่กูเห็นหัว
ไม่เห็นหงตี
ไม่เห็นหัวไม่ได้บอเลน
ใส่ไปเลยค่ะนี่เห็นบอสสมุนจ้า
ก่อนนึงเนี่ยมันหอนแห้ง
คือเอาก็เอาค่ะ
บ่อยไม่ค่อย
อ๋อชอ2902สั่ง2รอบแล้วค่ะขอบคุณครับมาแล้ว
เจ้าขึ้นหนาเจ้าเป็นเจ้ามีแฟนไปนี่
เออ
มีแฟนหรือยัง
ขันมันมีแฟนลงคิวเลย
ลงคิวไปเลย
ผู้ใหญ่บ้านลงคิวเลยของข่อยลงได้บอ
บอมึงผ่าน
ข่อยว่าผ่านเหรอ
มาผ่าน
ข่อยหันตีขากันก็
มึงเต้นมึงเต้นมึงเต้นผ่านบ่
ขากันก็ยาเลยขากันก็ยาก่อนขากันก็ยาก่อนก่อนจีได้เอ็นก่อนหนึ่งจีได้ผู้ใหญ่บ้านมาตีต้องผ่านในงานแต่ก่อนเด้อจ้าแต่ก็ได้จะเอานี่ค่ะผู้ได้รับสภาพไม่งานได้ตอนนี้เมื่อแม่ไม่งานกับไม่งานผีบ้าค่ะเป็นบ้าเป็นป้วงไปค่ะเฮ็ดไปบ้าเป็นป้วงไปเนาะค่ะถ้าผู้ใดอยากได้ต้องผ่านด้านไม่งานผีบ้าไปก่อนเด้อจ้าประสาทจะขึ้นค่ะแท็กซี่ขึ้นย่ามไหนค่ะกินก่อนบ่อย
โอ้เจ็บข้อไม่น่ะบริจาครับบริจาคไม่แล้วมาเจ้าแล้วก็รับบริจาคไม่แล้วลูกไปเอาไม่หนี
อร่อยมากเลยทุกคนอร่อยแห้งอีหลีอร่อยแห้งอีหลีอร่อยแห้งอีหลี หอมอีหลีแซ่บผัก